สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ถ้าใครกดแล้วขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปครับ เดือนเมษายนที่ร้อนระอุ แทบจะปะทุเป็นไฟ มีคู่มวยเปิดใหม่ ร้อนแรงระอุยิ่งกว่าเดิม น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทย ดวลเดือดกุหลาบดำ สจ.เปียกอุทัย ราชันจะกลับมา หรือสายอุกาบาตจะแจ้งเกิด เก๋าจะบดสด หรือสดจะบดเก๋า 5 เมษายนนี้มีคำตอบ สำหรับวันนี้เองครับก็อยู่กับรายการจับเข่าคุยของแฟนมวยอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่มีการกางรายการออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับสำหรับศึกวันศุกร์ที่ 5 เมษายนครับ เรียกได้ว่าร้อนแรงสุดๆครับ น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยกับทางด้านกุหลาบดำครับ ในรุ่นแบนตัมเวท ใครจะคิดใครจะฝันล่ะครับ ว่าจะโคจรมาเจอกันจริงๆครับ ในเมื่อทั้งสองครับได้โคจรมาเจอกันแบบนี้ครับ โอ้โห น้องโอ๋เองก็โพสต์ครับว่าเดือนเมษาร้อนระอุครับ แล้วก็ทางด้านกุหลาบดำก็โพสต์ว่าทางด้านน้องโอ๋ครับ โอ้โห ได้โคจรมาเจอกัน ซึ่งน้องโอ๋นั้นก็เป็นไอดอลของกุหลาบดำด้วยครับ ก็จะทำอย่างไรได้ล่ะครับ เมื่อต้องมาโคจรมาพบกันครับ คำว่านักมวยการกีฬายังไงก็ต้องสู้กันอยู่แล้วครับ และซึ่งวันนี้เองครับแอดมินก็จะพาทุกท่านไปฟังทัศนคติของแฟนมวยครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคู่นี้ครับ ไม่ต้องพูดมากทำเพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันยาวๆ ผ่านเสียงหวานๆของแอดมินเลยครับ มาในคอมเมนต์ที่ 1 เลยครับ กุหลาบดำชอบแพ้คนไทยตลอด ครั้งนี้จะแพ้อีกไหม รอชมครับ แล้วประเด็นก็คือกุหลาบดำเพิ่งชกไปอาทิตย์ก่อน รับงานต่อเลย ขยันเกิน <laughs> ท่านต่อมาครับบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีของน้องโอ๋ครับ ที่จะกลับมา สำหรับน้องโอ๋นะครับ เป็นนักมวยที่ไม่ค่อยแพ้มวยไทยด้วยกันครับ เอาจริงๆนะครับ ตอนที่ประกบคู่ตอนแรกที่กาตาร์ ส่วนตัวลึกๆ ผมคิดว่าน้องโอ๋จะจบที่ไฟต์นี้ ผมคิดว่าน้องโอ๋จะไม่ชนะ อาจจะเป็นการแพ้คะแนนอะไรทำนองนี้ครับ แต่พอมาเป็นกุหลาบดำปุ๊บ ไม่ใช่ว่ากุหลาบดำไม่เก่งนะครับ เขาเก่ง เขาหมัดหนัก แต่ด้วยความที่เป็นมวยไทยต่อมวยไทยแล้วอะครับ มันค่อนข้างที่จะเข้าทางของน้องโอ๋ครับสำหรับไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ามวยแบบนี้อย่ารอจังหวะครับ เดินบวกอย่างเดียว น้องโอ๋หลับแน่ๆครับไฟต์นี้ ถ้าเกิดว่ามัวมารอจังหวะ น้องโอ๋เป็นต่อทันทีครับ กุหลาบดำต้องใช้ความสดให้เป็นประโยชน์ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ากติกามวยไทยยังไงก็หนีกันไม่พ้น ต้องเจอกันอยู่แล้วครับ สนุกแน่นอนครับคู่นี้ คนหนึ่งก็เหลี่ยมดี มวยดี อีกคนก็หมัดหนัก แต่ช่วงหลังน้องโอ๋แพ้มวยไทยหมัดหนักด้วยครับ ส่วนตัวเลยมองว่ากุหลาบดำเป็นต่อนิดๆครับสำหรับไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าผมว่ากุหลาบดำผ่านน้องโอ๋ไม่ได้ง่ายๆ แน่นอนครับ เผลอๆอาจจะร่วงด้วยครับ กุหลาบดำครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าน้องโอ๋ไฟต์นี้กินแน่นอนครับ กุหลาบดำแพ้ทางมวยเก๋าแถมน้องโอ๋ฝีมือดีสุดๆ ในบรรดานักมวยไทยที่กุหลาบดำเคยแพ้มาครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อย่ามั่นใจเกินของมันโดนกันได้ครับ นัดนี้เป็นนัดชี้ชะตาของทั้งคู่ ว่าใครจะได้เกิดหรือดับครับ ดูบนเวทีดีกว่า ผมชอบทั้งสองคนครับ คู่นี้สนุกแน่นอนรอชมครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าน่าดูมากๆครับสำหรับคู่นี้น้องโอ๋ล่าสุดไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ เกือบน็อกนิโคได้เหมือนกันครับ กุหลาบดำหนักคมพัฒนาขึ้นมาเยอะมากครับสำหรับกุหลาบดำท่านต่อมาครับบอกว่าน้องโอ๋ก็ไม่ธรรมดานะครับ กุหลาบดำไหวหรือเปล่าครับ กลัวยางแตกเหลือเกินครับสำหรับไฟต์นี้ครับ กุหลาบดำท่านต่อมาครับบอกว่าไฟต์นี้ไอ้เขียวกุหลาบดำทุบน้องโอ๋ถึงชักแน่นอนครับ ซ้ายอุกาบาตทำงานแน่นอนครับ ไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าคู่นี้ถูกคู่ถูกเวลาครับ น้องโอ๋ฟอร์มกำลังอยากจะเกิด กุหลาบดำกำลังจะเกิด อยู่ที่ว่าใครจะคุมกำเนิดใครแค่นั้นเองครับสำหรับคู่นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ากันแข้งกับลูกเจาะยางได้ กุหลาบดำมีโอกาสชนะสูงครับ ต้องเดินบทแบบนิโค ขอแค่หมัดเดียวเท่านั้นครับสำหรับไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าไฟต์นี้นาทีนี้น้องโอ๋น่าจะต้านกุหลาบดำไม่อยู่แล้วครับ โดนหมัดซ้ายหล่นแน่ๆครับ ไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าถ้านักมวยไทยเจอนักมวยไทยใจผมไปทางน้องโอ๋ครับ แก่แต่เคี้ยวยากครับสำหรับน้องโอ๋ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าคนรุ่นใหม่ต้องหาความรู้กับคนรุ่นเก่าอยู่แล้วครับ อย่างน้อยก็แค่หลับสู้ๆครับ ล่าสุดนิโคยอมให้น้องโอ๋เตะขา เพื่อต้องการหมัดเดียวแค่นั้นครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าผมว่ากุหลาบดำน่าจะชนะ เพราะกำลังสดเลยครับช่วงนี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าคนหนึ่งชั่วโมงนี้สดมาก อีกคนเก๋าเกม แถมเป็นไฟต์พิสูจน์ตัวเองของทั้งคู่ด้วยครับสำหรับไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ากุหลาบดำต้องพิสูจน์ตัวเองกับนักมวยไทยบ้างครับ เจอแล้วแพ้ตลอดเลยครับ เสมาเพชร รถเหล็ก เมืองไทยชนะรอบนี้ เขาต่อสัญญาให้แน่ๆครับสำหรับสัญญา ONE ใหญ่ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ากุหลาบดำงานนี้น่าจะได้เปรียบเรื่องของความสด และก็พละกำลังครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าไฟต์นี้ชอบน้องโอ๋มากกว่าครับ แต่ผมคิดว่าน้องโอ๋อายุเยอะโรยราลงไปเยอะครับ ร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้ว ส่วนกุหลาบดำยังหนุ่ม และช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดและก็กำลังฮอต คลื่นลูกใหม่ย่อมกลบคลื่นลูกเก่าครับ ไฟต์นี้ขอทายว่ากุหลาบดำชนะน็อกน้องโอ๋แน่นอนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าน้องโอ๋มีแข็งกุหลาบดำมีหมัด น้องโอ๋ถ้าทนหมัดของกุหลาบดำได้ก็มีสิทธิชนะ แต่ถ้าทนไม่ได้ ถ้าหากโดนแล้วมีอาการก็มีโอกาสโดนปิดเกมสูงครับสำหรับน้องโอ๋ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ากุหลาบดำถ้าเกิดว่าไม่รีบน็อกน้องโอ๋ให้ได้ตั้งแต่ต้นยก เกมยาวจะแพ้เหลี่ยมมวยน้องโอ๋คู่นี้ 50-50 ใครตามเกมใครก็มีโอกาสแพ้สูงครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ากุหลาบดำชนะต่างชาติมา 5 ไฟต์รวด แต่ 5 คนที่ว่าชื่อชั้นยังห่างน้องโอ๋มากครับ ส่วนตัวน้องโอ๋แพ้น็อกมา 2 ไฟต์รวด แต่ก็แพ้นักมวยที่โคตรเก่งครับ ไฟต์นี้กุหลาบดำได้หมัดหนัก แต่ความเร็วน้องโอ๋น่าจะไม่เสียเปรียบครับ ความหลากหลายของอาวุธ IQ มวยดีกว่า แต่ติดที่อายุกุหลาบดำถ้ากดน้องโอ๋ไม่ลง ก็อาจจะโดนน้องโอ๋กดเองก็เป็นได้ครับสำหรับไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ากุหลาบดำฟอร์มสดมั่นใจเกินร้อย ถ้าชนะน้องโอ๋ได้ โอกาสเซ็นสัญญา ONE สูงครับ ส่วนน้องโอ๋เรื่องฝีมือไม่ต้องห่วงครับ ดีกว่า แต่ชกแค่ 3 ยก กุหลาบดำมาแรงทุกยกแน่ๆ น้องโอ๋จะโดนไหม คู่นี้ให้ฟอร์มสดกุหลาบดำเข้าไปอย่างแน่นอนครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับความคิดเห็นและก็ทัศนคติของพี่ๆแฟนมวยครับ ก็เรียกได้ว่าเห็นความแตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งในไฟต์นี้เองครับแอดมินสรุปคำพูดมาง่ายๆเลยครับ ก็นั่นแหละครับคำเดียวแหละครับ สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะบดสดครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามบนเวทีครับสำหรับวันที่ 5 เมษายนในค่ำคืนวันศุกร์ ONE ลุมพินีที่ 58 ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ